คาเฟ่อเมซอน รุกขยายแฟรนไชส์ต่างประเทศ 1,000 สาขา ปั้นรายได้ 3.4 หมื่นล้านบาท บริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน หรือ OR ผู้บริหารแฟรนไชส์ร้านกาแฟคาเฟ่อเมซอนประกาศวางแผนขยายสาขาแฟรนไชส์ร้านกาแฟคาเฟ่อเมซอนในต่างประเทศเป็น 1,000 สาขา เพิ่มขึ้นกว่า 3 เท่าตัวภายในปี 2568 จากปัจจุบันมีจำนวน 298 สาขา รายงานข่าวจากนิเคอิเอเชียระบุว่า OR ตั้งเป้าลงนามสัญญาแฟรนไชส์กับผู้ประกอบการร้านอาหารรายใหญ่ เพื่อเพิ่มร้านกาแฟในต่างประเทศโดย OR นั้นจะให้การสนับสนุนในด้านต่างๆ เช่น การตลาดและการทำเมนูท้องถิ่น OR มีการจัดตั้งทีมผู้เชี่ยวชาญเพื่อให้คำแนะนำในการพัฒนาแฟรนไชส์เพื่อสร้างรายได้ให้แฟรนไชส์ร้านกาแฟคาเฟ่อเมซอนกว่า 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ 3.4 หมื่นล้านบาท ภายในปี 2568 เช่นกัน สำหรับแฟรนไชส์ร้านกาแฟคาเฟ่อเมซอนเปิดตัวครั้งแรกในประเทศไทยเมื่อช่วงปี 2545 ในฐานะแบรนด์แฟรนไชส์ร้านกาแฟในสถานีบริการน้ำมันปตท.ได้รับความนิยมจากลูกค้าและมีการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว จนกลายเป็นเครือข่ายแฟรนไชส์ร้านกาแฟใหญ่อันดับ 6 ของโลก มีจำนวนสาขา 3,432 แห่งในประเทศไทย มีการขยายสาขาแฟรนไชส์ไปในต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็น 7 ประเทศกลุ่มอาเซียน ที่เหลืออีก 3 ประเทศคือ จีน ญี่ปุ่น และโอมาน ขอบคุณข้อมูลจาก The Standard และประชาชาติธุรกิจ
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ